ทีนี้เรามาดูตอนสุกนะคะทุกคน นี่จ้า นี่เลยจ้ามาม่า มาม่ากินได้ทุกเวลา เงินจะอยู่กับเราไม่ถึงเดือน แต่มาม่าจะอยู่กับเราตลอดเดือน นะคะทุกคน นี่ค่ะ อ่า ผักก็จะ สุกลวกๆค่ะทุกคน มีประโยชน์มากมายค่ะผัก ผักของเรานะคะ ชิมก่อน อืม ชอบรสต้มยำค่ะทุกคน มันทำให้โล่งโล่งคอดี กินง่ายจ้ะพี่น้อง กินง่ายๆ มาม่า มากินด้วยกันจ้ะ เส้น อาหาร อาหารเส้นจ้ะวันนี้อาหารเส้น นะคะเนาะ อร่อยอร่อยด้วยกันเด้อพี่น้อง กินง่ายจ้ะกินง่ายดี แต่ก่อนก็บ่มักดอกแต่ว่าซุมื้อนี้ รู้สึกว่า เฒ่ามามันกินหยังง่ายๆแม่ประนอมก็เลยกินง่ายๆจ้ะ กินเส้นแล้วมันก็เคี้ยวง่ายแล้วก็ มันก็เสร็จไวด้วยจ้ะ มากินด้วยกันนะ อร่อย มีรสเปรี้ยว สดร้อนๆนี่แก้หวัดดีนักนะจ๊ะ คนที่เป็นหวัดเนี่ย คนที่เป็นหวัดตอนเช้าๆ เอ่อ ไม่โล่งคอ ถ้าเรากินน้ำเย็นมันไม่โล่งคอ เอามากิน น้ำร้อนสดมาม่าหรืออะไรทำน้ำร้อนอะไรก็ได้นะคะ เราก็จะทำให้สดร้อนๆแล้วมีรสเปรี้ยวด้วย มันก็จะทำให้ โล่งคอดี หายใจสะดวก หายหวัดได้จ้ะ มากินมาม่าน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ กินมาม่าก่อนเด้อ อร่อยอยู่ครับ